ลูกปัดอักกรีในแอฟริกา เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเงินอีกหนึ่งอย่าง ที่มนุษย์เคยเอามันมาใช้เป็นเงินในสมัยหนึ่งก็คือลูกปัดอักกรีนะครับเรื่องราวเนี้ยเกิดขึ้นในทวีปแอฟริกา เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่มากนะประชากรก็มีเยอะมากๆเลยนะครับในสมัยนั้นน่ะทวีปแอฟริกานะครับเขาใช้ลูกปัดเป็นเงินก็ว่าได้ในสมัยนั้น เนื่องจากว่าในการผลิตลูกปัดของทวีปแอฟริกาในตอนนั้นนะครับเทคโนโลยีสมัยนั้นแอฟริกาไม่สามารถที่จะผลิตลูกปัดขึ้นมาเองได้ ลูกปัดมันก็ต้องทำมาจากเครื่องแก้วเนาะซึ่งเทคโนโลยีสมัยนั้นของแอฟริกาไม่สามารถผลิตเครื่องแก้วขึ้นมาเองได้นะครับซึ่งเครื่องแก้วเหล่านี้เขาก็ได้รับมรดกตกทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษเหมือนกันนะครับซึ่งบรรพบุรุษก็คืออียิปต์อียิปต์ก็ทำการค้าขายมากับยุโรปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับโดยเขาก็ทำการแลกเครื่องแก้วอะไรก็ว่าไปยุคถัดมาชาวแอฟริกาก็เอาเครื่องแก้วนั้นมาหลอมใหม่นะครับมาขึ้นรูปหลอมให้กลายเป็นลูกปัดใหม่แค่นั้นเอง มันก็เลยทำให้การผลิตลูกปัดมาใช้งานเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากสำหรับแอฟริกา หลังจากที่เขานำลูกปัดนะครับมาใช้เป็นเงินนะครับ ชาวยุโรปก็ทำการซื้อขายกับแอฟริกามาโดยตลอดนั่นแหละ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับ เรื่องราวมันจะคล้ายๆกับกัปตันโอคีฟนิดนึงนะ มาใน way เดียวกันเลยนะครับ ชาวยุโรปเนี่ยก็จะมองเห็นแล้วว่าแอฟริกานะบางพื้นที่ เออทำไมลูกปัดบางพื้นที่เนี่ยมันมีมูลค่าสูงเลย บางพื้นที่ลูกปัดมีมูลค่าแพงยิ่งกว่าทองซะอีกนะครับ เมื่อเห็นกันนั้นแล้วชาวยุโรปก็อย่ากันนั้นเลย สั่งโรงงานผลิตลูกปัดที่ทำมาจากเครื่องแก้วลอกเลียนแบบให้มันเหมือนกับของแอฟริกาทุกประการเนื่องจากว่าความแตกต่างของเทคโนโลยีเนาะที่มันต่างกัน ทีนี้ชาวยุโรปก็ค่อยๆครับค่อยๆขนลูกปัดมายังทวีปแอฟริกาค่อยๆขนมาเอาลูกปัดที่เขาสร้างขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเอาไปแลกกับทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างมหาศาลกับแอฟริกา ไม่ว่าจะเป็นลูกปัดไปแลกทองคำเอาลูกปัดไปแลกพวกงาช้าง พวกไม้หอมในแอฟริกานะครับแลกไปแลกไปถามว่าชาวแอฟริกานี่รู้ตัวไหมว่าเขากำลังโดนลดค่าเงินอยู่เขากำลังโดนปล้นความมั่งคั่งโดนปล้นทรัพยากรอยู่เขาไม่รู้นะครับสิ่งที่เขารู้มีเพียงแค่ว่าเฮ้ยทำไมเวลาผ่านไปทำไมลูกปัดของฉันมันแลกของได้ยากขึ้นนะทำไมสิ่งของมันแพงขึ้นเรื่อยๆทำไมเราต้องเอาลูกปัดเอาไปแลกของที่มีปริมาณเท่าเดิมเยอะขึ้นเรื่อยๆคุณคุณไหมครับคุณคุณกับตัวเราเองตอนนี้ไหมทำไมของมันแพงขึ้นแพงขึ้นสิ่งที่เขารู้ก็มีเพียงแค่เท่านั้นรู้แค่ว่าของมันแพงขึ้นเออมันแพงขึ้นว่ะของแพงขึ้นว่ะแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งไอ้ลูกปัดเหล่านั้นนะครับไม่ได้แลกแค่ทรัพยากรที่มีคุณค่านั้นนะยังแลกไปถึงทรัพยากรแรงงาน ซึ่งก็คือทาสด้วย แล้วก็นำมาสู่การล่มสลายของลูกปัดอักกรีในที่สุดเหมือนกันเลย pattern เดิมๆนะครับของการล่มสลายของค่าเงินมันมาจากการเพิ่มระดับอุปทานหรือก็คือการเพิ่มการผลิตเงินนั่นเองนะครับมา way เดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับการล่มสลายของเงินนะครับเพราะฉะนั้นคุณคุ้นคุ้นไหมเริ่มเอ๊ะไหมก่อนที่เงินมันจะเริ่มเสื่อมสลายนะมันก็จะแสดงปาฏิหาริย์ให้เราเห็นว่าเอ้ยของมันเริ่มแพงขึ้นแพงขึ้นเนาะเหมือนกับเราไหมไม่รู้นะไหนคุณคิดเองนะครับคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ไหมถ้าเกิดคุณชอบกดไลค์กดติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ